จ้าพี่น้องมื้อนี้เราก็ได้โอกาสดี ต่อจากนี้เราจะมาแนะนำอ่าแม่พันธุ์ประจำคอกให้พี่น้องได้เบิ่งเทื่อละโตเนาะจ้ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้เราก็ได้โอกาสดี ต่อจากนี้เราจะมาแนะนำอ่าแม่พันธุ์ประจำคอกให้พี่น้องได้เบิ่งเทื่อละโตเนาะจ้ะผู้ใดติดตามเดี๋ยวเราจะ แนะนำให้เบิ่งเทื่อละโต อันนี้ก็จะบ่ได้เป็นการเปิดราคานะจ๊ะก็จะเป็นการแนะนำอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพัฒนาการสำหรับผู้ที่สนใจที่ที่ว่าสิเลี้ยงควาย เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องนะจ๊ะเราจะได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆว่า ตอนนี้เขาท้องตัวใดอยู่แล้วก็พอเขาคลอดออกมาแล้วเราก็จะมาอ่า ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งว่าลูกเขาเป็นจั่งใดนะจ๊ะ เอาเรามาเบิ่งตัวแรกเลยนะจ๊ะ ตัวแรกตัวนี้ชื่อว่าแม่หงส์เนาะจ้ะ แม่หงส์ตอนนี้แม่หงส์สูงร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบประมาณนี้จ้ะ ตอนนี้สถานะแม่หงส์คือเพิ่นท้องกับเจ้าเพชรแชมป์เพชรแชมป์เป็นทายาทของก้าวเจริญ ผู้ใดบ่ฮู้จักเจ้าเพชรแชมป์ก็ไปเบิ่งใน YouTube ได้จ้ะ รู้สึกว่าของพี่นายฮ้อยร้อยล้านก็จะมีคือกัน แม่หงส์ตอนนี้แม่หงส์เพิ่นเป็นลูก เป็นลูกของเจ้าสิงโตเนาะจ้ะถ้าจำบ่ผิด แต่ว่าเพิ่นเป็นสายเพชรอุดร ตัวนี้ก็มีศักดิ์เป็นหลานเพชรอุดร เพิ่นจะได้ความที่เราเลือกมาเป็นแม่พันธุ์เพราะว่าหนึ่งเลยนี่ แม่หงส์เพิ่น เขายาวหน้าใหญ่ปากใหญ่แล้วก็หูพร้อมจ้ะเชื่อง เอิกบักพร้าวใหญ่เล็บ ความยาวเพิ่นจ้ะแข้งขา คือควายตัวนี้ ถือว่าสมบูรณ์แบบคักแต่ว่าเรายังบ่ทันได้ ความสมบูรณ์เรายังบ่ทันได้เต็มเพราะว่าตอนนี้เราท้องได้ห้าเดือนเนาะจ้ะ แต่ว่าเราเป็นควายที่ค่อนข้างมาดีพอสมควร แต่ว่าเรายังยังเต็มได้อีกอยู่เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งท้องได้ห้าเดือน ฝากติดตามนะเด้อจ้ะแม่หงส์ตอนนี้ท้องกับเจ้าเพชรแชมป์ จ้ะ จ้ะเก็บได้เลยจ้ะพ่อ เข้าคอกเลยลูก ผู้ใดสนใจมาเยี่ยมฟาร์มก็สามารถโทรมาได้เด้อจ้ะเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สาม